อืม นี่ครับคนทวนไอสดๆเลย โอ้โห นี่ ยำ
กินไปเขากินไป
ปลาข้อแกงน้ำไม่สุก คอใหญ่ สับขาดเลยบ่
อืม โอ้นี่ก็บ่เข้า
เนี่ยปลา คั่วเสร็จแล้วนี่ นี่ต้มน้ำไม่ส้มรอให้น้ำไม่ส้ม สุกๆจักหน่อย ค่อยสิเริ่มทำการปรุงครับผม ปลาแดกสูตรนี้ ทำเองปลาแดกทำเอง อันนี้ยังผงชูรส
ชูรส
ปลาคอใหญ่ลงไป โอ้ยดูนะ
บ่ท่วมเนาะน้ำบ่ท่วมคน
นี่ อือหือ ได้ยัง
มันจังหาใส่หอมเดือดกัน
ปิดฝาไว้เดี๋ยวก่อนนี่ มีผักครับ อืมปลาคอ นี่
มีไข่พร้อม
มีไข่พร้อม ดูนะปลาคอใหญ่ครับนี่ปลาคอใหญ่ ตัวใหญ่มาก เอาบะนี้ร้อยผักออกฤทธิ์จักหน่อย จะรับประทานได้ สุดยอด อืม นี่ครับคนทวนไอสดๆเลย โอ้โห นี่ โอ้มาแล้วครับย่างจังเลยมีแก้วพร้อม อ้าตัว ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียว กินแบบนี้เลย ยอดมากปลาค้อใหญ่
ยิ้มไปเขายิ้มไป ยิ้มไปเขา
หืม
เดี๋ยว
กินน้ำไป
ทั้งเดินแบบ
ก็ไปกินน้ำกินน้ำนะ เอากินน้ำ เดี๋ยวกินน้ำไปกินน้ำไป นี่ไหมเปิดน้ำไหม
โอ้
นี่ไหมเปิดน้ำไหม
กดน้ำกับแก้วเร็ว
นี่ไหมเปิดน้ำ
ๆมีแค่ตรงนี้แบบ
ไม่ยังเสียยัง
ไปออกมาเถอะไปออกมา
อืม
น้ำไปเนี่ยไปน้ำไป น้ำนะ
อืมครับ